ใครที่ยังสับสนกับคำถามคำว่าอะไร ยังใช้ไม่เป็นนะคะ คลิปนี้จะอธิบายให้ฟังค่ะ
ค่ะสำหรับคำว่าอะไรในประโยคคำถามนะคะ ภาษาอังกฤษเขาก็ใช้คำว่า what แค่คำเดียว แล้วเขาก็จะถามได้ทุกอย่าง ไม่ว่าคำถามจะคุณชื่ออะไร นี่คืออะไร คุณคิดอะไร คุณทำอะไรนะคะ ก็คือใช้แค่คำว่า what คำเดียวแค่นั้นเอง แต่สำหรับภาษาฟินนะคะ เขาใช้กัน2คำนะคะ ที่แปลว่าอะไรนะคะ มีคำว่า mikä กับ mitä นะคะ แต่ละคำเนี่ยจะใช้ยังไงมันจะแตกต่างกันออกไปนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าคำถามที่เราจะถามเนี่ยเป็นคำถามเกี่ยวข้องกับอะไรค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูคำแรกกันเลยนะคะคำว่า mikä ค่ะค่ะคำแรกคำว่า mikä ก็แปลว่าอะไรอะนะคะ ก็ถ้าเผื่อเราจะถามนะคะ สิ่งที่เราถามเนี่ย ถ้ามันเป็นนามธรรม หรือว่าเป็นสิ่งของที่มันจับต้องได้ สัมผัสได้ นับได้ เราจะใช้คำถามคำว่า mikä นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราชี้ไปที่โต๊ะนะคะ แล้วเราถามว่าอันนี้คืออะไรนะคะ ภาษาฟิน เราก็จะต้องใช้คำว่า mikä tämä on นะคะคำตอบก็จะตอบว่าโต๊ะก็คือเป็นคำนามที่ว่าจับต้องได้สัมผัสได้นับได้นะคะ เขาก็จะตอบว่า tämä on pöytä นะคะ สังเกตดูในประโยคคำถามประโยคนี้นะคะ ก็จะมี verbi olla ก็คือคำว่า on อยู่นะคะ Mikä tämä on นี่คืออะไร อันนี้ก็คือโต๊ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Mikä tämä on ก็อาจจะตอบว่า se on kukka ก็คือรูปแบบประโยครูปแบบคำถามเหมือนกับเปียบเลยอันนี้ไม่มีอะไรแตกต่างนะคะ แตกต่างไอ้ตรงที่คำตอบก็อาจจะซ้ำคำที่ถามก็คือ tämä ถาม tämä ก็ตอบ tämä ส่วนอันนี้ถาม tämä อาจจะตอบ se ว่ามันคือดอกไม้ก็ได้นะคะ ก็คือใช้แทน อันนี้เป็นคำถามที่ว่าสิ่งที่เราถามมันจับต้องได้สัมผัสได้แล้วก็นับได้นะคะ ถึงถามคำว่า mikä ทีนี้ถ้าคำถามที่เราถามนะคะในประโยคนั้นมีคำว่าในนอกข้างบนข้างล่างนะคะในนอกข้างบนข้างล่างเนี่ยภาษาไทยที่เขาเรียกว่าบุพบทก็คือเป็นคำที่บอกสถานที่ที่ตั้งนะคะ ถ้าในคำถามของเราเนี่ยมีคำเหล่านี้ เราก็จะใช้คำถาม ว่า mikä เหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราจะถามว่าในนี้เนี่ย มีอะไรนะคะ ก็จะต้องใช้คำว่า mikä ในการถามนะคะก็คือ mikä tässä on ก็คือในนี้มีอะไรนะคะ ก็คือคำถามอันนี้เราอาจจะ ชูแจกันถามว่าในแจกันนี้มีอะไรในนี้มีอะไรนะคะ คำตอบก็คือ tässä on kukka นะคะก็คือคำตอบก็ต้องตอบสิ่งที่สามารถจับต้องได้นับได้สัมผัสได้เหมือนกัน นะคะก็เลยใช้ mikä ตัวอย่างต่อมานะคะก็คำถามรูปแบบประโยคเหมือนกันแต่เปลี่ยนคำว่า ตรงสะเป็นละนะคะ ถามว่า mikä pöydällä on ก็คือบนโต๊ะเนี่ยมีอะไร นะคะเห็นไหมคะในประโยคคำถามเนี่ย มีคำบุพบทก็คือคำว่า on อยู่บนโต๊ะ มีอะไรอยู่บนโต๊ะ คำตอบนะคะ ก็คือมีแอปเปิลอยู่บนโต๊ะ คือ pöydällä on omena นะคะ คำตอบก็เป็นสิ่งที่จับต้องได้หมดเห็นไหมคะที่ขีดเส้นใต้ pöytä ก็จับได้ นะคะนับได้ kukka เหมือนกัน omena เหมือนกันจับได้นับได้ นะคะแม้ว่าคำถามเนี่ย จะเป็นประโยคธรรมดาหรือว่า เราจะใช้คำที่เป็นคำบุพบท นะคะ ทีนี้ ต่อมา จะเป็นคำถามอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ว่าคำตอบเนี่ย อาจจะไม่ใช่สิ่งที่จับได้ก็ได้นะคะอาจจะไม่ใช่โต๊ะไม่ใช่แจกัน ไม่ใช่ดอกไม้ไม่ใช่แอปเปิล แต่คำตอบเนี่ย มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าจะขยายประธานนะคะ คือตัวอย่างต่อไปเนี่ยคำตอบมันไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้ นะคะ มันเป็นอะไรที่เดี๋ยวดูตัวอย่างละกันอันนี้นะคะ ก็คือถ้าถามว่า Mikä sinun puhelinnumero on ถามว่าเบอร์โทรศัพท์ของคุณเนี่ยคือเบอร์อะไรนะคะ ถึงแม้ว่าคำถามเนี่ยเขาจะใช้ verbi olla มี on นะคะ คำตอบนะคะ ดูคำตอบก่อน Minun puhelinnumero on คำตอบตอบเป็นเบอร์โทร เห็นไหมคะ เบอร์โทรเนี่ยมันจับต้องไม่ได้ มันไม่ใช่แอปเปิลไม่ใช่ดอกไม้นะคะ แต่ว่าเบอร์โทรอันนี้เนี่ยมันมาขยาย ประธานข้างหน้าอีกทีหนึ่ง ก็คือขยายให้รู้ว่าเบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เพราะนั้นไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นคำตอบที่มาขยายประธานนะคะ อันนี้คือคำตอบที่มาขยายประธาน ประธานก็คือเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประธาน อันนี้นะคะ ก็คือถ้าไม่บอกนี่ก็คือไม่รู้เรื่อง เขาถามว่าเบอร์โทรเบอร์อะไร ถ้าเราไม่บอกเบอร์นี่ก็คือประโยคนี้ก็ไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะนั้นไอ้ตรงที่เขาบอกมา หรือคำตอบที่เขาบอกมาเนี่ย มันจะเป็นส่วนขยายของประธาน เพราะนั้นคำถามลักษณะเนี้ยเขาจะใช้คำว่า Mikä นะคะ Mikä sinun puhelinnumero on Minun puhelinnumero on อะไรก็ว่าไปนะคะ ซึ่งจริงๆนะคะ ในประโยคภาษาอังกฤษเนี่ย เขาจะแทนตรงนี้ว่า subject ก็คือเป็นประธานของประโยคนะคะ อันนี้เป็น verb หรือเป็น verb นะคะ เป็น verb to be ส่วนข้างหลังนี้เขาจะเรียกว่าเป็น predicate ก็คือเป็นส่วนขยายนะคะ เป็นส่วนขยายคือมาขยายส่วนข้างหน้านะคะ ภาษาฟินก็เหมือนกันนี่ predikatiivi นะคะ ก็คือตรงนี้มันมาขยายประธานนะคะ ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนกัน เวลาคนเขาชอบถามว่าเราชื่ออะไรนะคะ เขาจะใช้คำถามนะคะ ว่า mikä เขาไม่ใช้คำถามถาม mitä เพื่อถามชื่อเรานะคะ Mikä sinun nimi on นะคะ คุณชื่ออะไร ถึงแม้ตรงนี้มันจะเป็น verbi olla แต่ว่าคำตอบนี่มันก็จับต้องไม่ได้นะคะ มันไม่เหมือนกับสองข้อที่กล่าวมาก่อนนี้นะคะคำตอบก็ชื่อของฉันชื่อ Ingporn นะคะคำว่า Ingporn นี้มันไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้นะคะมันเป็นชื่อ แต่ว่าที่ถาม mikä เพราะว่าคำตอบอันนี้มันมาขยายข้างหน้านะคะ ว่าฉันชื่อ Ingporn นะคะ ก็คือถ้าเราไม่ตอบว่าชื่ออะไร ประโยคนี้ก็จะไม่สมบูรณ์เพราะนั้น สิ่งนี้นะคะที่จะต้องใช้คำถามคำว่า mikä ในการถามประโยคนะคะ ตกลงสรุปถ้าจะให้ง่ายๆนะคะ ในการที่จะใช้คำว่า mikä ถามนะคะ สิ่งนั้นมันจะต้องจับต้องได้ นับได้นะคะ เป็นนามธรรมนะคะ หลักๆเลย แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย verbi ที่ใช้ก็คือเป็น verbi olla ก็คือ on นะคะ on ส่วนอันที่3นี้ก็คือคำตอบเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่จับต้องได้ แต่ว่าคำตอบของมันเนี่ย มันทำหน้าที่ขยายประธานเพื่อให้รู้เรื่องมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้ให้รู้เรื่องมากยิ่งขึ้นว่าเขาชื่ออะไร เพราะฉะนั้นในการถามเขาก็เลยต้องใช้คำว่า mikä ในการถาม โอเคนะคะ ต่อไปเราจะไปคำถามอีกคำหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า mitä คำว่า mitä นี้ถ้าเราดูในรูปของคำหรือตัวอักษรเนี่ย mitä แต่ตรงนี้นะคะ มันจะมีรูปที่เหมือนกับ partitiivi นะคะ partitiivi ก็คือพวกที่นับไม่ได้ หรือพวกที่มาวางไว้เป็นกรรม หรือก็คือหลักๆก็คือพวกที่นับไม่ได้นะคะ อย่างเช่นคำว่า vettä เห็นไหมคะ vettä นี่มันลงท้าย2ตัวหลังว่า tä เหมือนกัน vettä มาจาก vesi นะคะ พอเป็น partitiivi ก็เป็น vettä เพราะนั้น vettä นี่เป็น partitiivi ก็เหมือน mitä อันนี้เป็น partitiivi ของ mikä นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเวลาจะถามแล้วใช้คำว่า mitä เนี่ย จะต้องเป็นลักษณะไหนในประโยคคำถามนะคะ ก็คือจะตรงกันข้ามกับ mikä เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้ mikä จับต้องได้นะคะ นับได้เป็นนามธรรม ส่วนอันนี้ก็คือสิ่งที่ถามเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้เลย แล้วก็นับไม่ได้นะคะ ประโยคนี้จะได้ยินกันคุ้นเคย หรือว่าจะเป็นประโยคแรกๆเลยที่ในการที่ใช้ในการสนทนาภาษาฟินนะคะ Mitä sinulle kuuluu นะคะ เขาใช้คำว่า mitä ในการถาม เพราะว่าคำตอบเนี่ยมันเป็น partitiivi หรือว่าเป็นคำตอบที่จับต้องไม่ได้ คือ minulle kuuluu hyvä ก็คือสบายดีคำว่า hyvä อันนี้นะคะ จับต้องไม่ได้ ไม่เหมือนเมื่อกี้นะคะที่โต๊ะดอกไม้ omena นะคะ ตัวอย่างต่อมานะคะ Mitä tämä on นะคะ ถ้าเราใช้ mitä ในการถามนะคะ อย่างที่บอกคำตอบจะต้องเป็นสิ่งที่นับไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะจับได้แต่ว่านับไม่ได้นะคะ อันนี้เป็น ainesana Mitä tämä on? Se on kahvi ก็คือกาแฟเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรานับไม่ได้ ก็คือมันเป็นเม็ดเล็กๆๆๆไปหมด อันนี้นับไม่ได้เนี่ยเขาถึงใช้คำว่า mitä นะคะ แต่ถ้าใช้ mikä เหมือนเมื่อกี้ mikä tämä on ก็ต้องตอบไอ้สิ่งที่จับได้นับได้ก็คือพวกโต๊ะนะคะเมื่อกี้นี้ที่เราอธิบายกันไปแล้วนะคะ อันนี้กาแฟพวกกาแฟน้ำตาล อะไรพวกนี้นับไม่ได้ก็ใช้ mitä ประโยคต่อมานะคะ นี่ค่ะ Mitä lautasella on นะคะ บนจานมีอะไร เหมือนเมื่อกี้นี้เราใช้ mikä เหมือนกันที่ว่าเราถามว่า Mitä lautasella on จำได้ไหมคะที่เราถามไปเมื่อกี้นี้นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เราตอบเนี่ยเป็นสิ่งที่นับได้จับต้องได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยบนจานมันเป็นพวกแยมพวก hillo hillo เรานับไม่ได้ เราก็ต้องใช้คำ mitä นะคะ เพราะว่าคำตอบนี่อย่าลืมนะคะเป็น ainesana เป็นพวกกาแฟเป็นพวกน้ำตาลเป็นพวก hillo พวกนี้ก็คือนับไม่ได้ถึงแม้ว่าจะเป็น verbi olla เหมือนกันใช้ on เหมือนกัน ต้องใช้ mitä นะคะ ประโยคต่อมาตัวอย่างนะคะ ใช้คำว่า sä นะคะ Mitä koulussa tehdään ในโรงเรียนเนี่ยเราทำอะไรกันนะคะ ในโรงเรียนทำอะไรกันคำตอบเนี่ยคือจับต้องไม่ได้ก็คือเราเรียน เรากินนะคะ Opitaan syödään ไอ verbit พวกนี้ verbit ที่เรียนที่กิน หรือว่าจะวิ่งหรือจะนั่งหรือจะอ่านหนังสือ พวกนี้เนี่ยเขาถือว่ามันจับต้องไม่ได้นะคะ ถ้าตอบมาเป็น verbit คำถามเราจะต้องถามใช้คำว่า mitä ในการถามนะคะ ดูตัวอย่างประโยคต่อมานะคะ ก็คือถ้าเราจะถามนะคะ ใช้คำว่า mitä เนี่ยในประโยคคำถามนั้นน่ะมันจะต้องมี verbi ที่เป็น pattern ว่าจะต้องตอบด้วย partitiivi อยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น verbi katsoa นะคะ ก็คือ verbi katsoa ก็คือแปลว่าดู ดูอะไรคำตอบ เวลาตอบก็ต้องตอบเป็น partitiivi ดูอะไร ดูทีวี Katso TV:tä หรือดู kirjaa นะคะ เพราะนั้นไอ verbi พวกนี้เนี่ย katso คำตอบเนี่ย อันนี้เขาตอบ Minä katson sinua ก็คือฉันมองคุณนะคะ sinua เป็น partitiivi เพราะฉะนั้นในการถามเนี่ยก็ต้องถามเป็น mitä นะคะ ถามเป็น mikä ไม่ได้ ที่ถาม mikä ไม่ได้เพราะว่าอันนี้เขาใช้ verbi ที่มันต้องตอบด้วย partitiivi นะคะ ก็คือ katso verbi katso sitten sinua นะคะ ดูตัวอย่างต่อมานะคะ เกี่ยวกับ verbi ที่จะต้องตามด้วย partitiivi verbi rakastaa นะคะ แปลว่ารัก Mitä sinä rakastat ก็คือคุณรักอะไร คุณรักหรือคุณชอบมากๆ คุณรักอะไรชอบอะไรมาก คำตอบนะคะ เขาก็ตอบว่าเขาชอบช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งคำว่าช็อกโกแลตเนี่ยมันเป็น partitiivi เพราะว่ามันใช้กับ verb ที่ต้องตามด้วย partitiivi rakastan sinua rakastan suklaata เพราะนั้นคำถามที่จะถามต้องใช้ mitä นะคะ ไม่ใช่ mikä อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าถามว่าคุณเรียนอะไร Mitä sinä opiskelet Minä opiskelen suomea นะคะ ก็คือเรียนอะไร เรียนsuomea suomea นี่เป็น partitiivi เพราะฉะนั้นคำถามก็ต้องใช้ mitä ค่ะ อันนี้ก็จบแล้วนะคะ แต่ว่าจะมีประโยคมาให้คิดอยู่นะคะ ก็คือเวลาเราถามเวลาเนี่ย ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ เขาจะใช้คำว่า mitä kello on ทีนี้บางคนก็งงทำไมถาม mitä kello on ทำไมไม่ใช้ mikä kello on นะคะ จริงๆตรงนี้นะคะ ที่ว่าจะต้องใช้คำว่า mitä เนี่ย เพราะว่าเราจะต้องตอบเป็นเวลานะคะ ซึ่งเวลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่นับไม่ได้ จับต้องไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องตอบเป็นเวลา แต่ถ้าจะใช้คำถามที่ขึ้นต้นด้วย mikä kello on นะคะ ถ้าจะใช้คำนี้นะคะ อย่างที่บอกคำว่า mikä เวลาถามเนี่ยคำตอบเนี่ยต้องตอบเป็นอะไรที่จับต้องได้นะคะ เป็นหลักๆ ถ้าถาม mikä kello on นาฬิกาเนี่ยคืออะไร เพราะนั้นคำตอบตรงนี้เขาจะตอบเป็นเหมือนชิ้นส่วนนาฬิกาอย่างนั้นนะคะ นาฬิกาก็คือ เข็มยาวๆ2อันคือคำตอบจะต้องเป็นตอบเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะถึงจะถามว่าเป็น mikä นะคะ เพราะนั้นเวลาถาม ตอนนี้กี่โมงนะคะ ว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่ เราก็จะใช้คำว่า Mitä kello on นะคะ kello on puoli kymmenen puoli kymmeneltä นะคะ ค่ะมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆเข้าใจดีขึ้นกว่าเดิมไหมคะ ก็คือถ้าจะสรุปนะคะ คำถามที่เราจะใช้ถาม นะคะ ถ้าถาม เป็นสิ่งที่จับต้องได้นะคะ สัมผัสได้นับได้ นะคะ หรือว่าคำตอบเนี่ยมันมา ขยายประธานหรือว่าช่วยเราเข้าใจ ในประธานมากขึ้นคำถามพวกนี้ เราจะใช้คำว่า mikä นะคะ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยจะใช้กับ verbit olla นะคะ mikä ก็คือจับต้องได้ ถ้าตรงนี้เพื่อน เพื่อนหรือว่าน้องๆยังจำไม่ได้ก็ พยายามจำนะคะว่า Mika เนี่ยคือมันจะมีคนฟินนะคะ ชื่อคนฟิน ที่ชื่อมิกะนะคะ M ตรงนี้ M E K A มิกะนี่เป็นชื่อผู้ชายนะคะ เพราะนั้นมิกะชื่อผู้ชายผู้ชายเป็นคนที่จับต้องได้นะคะ เราสัมผัสได้ เพราะนั้น Mikä อันนี้นะคะ ที่เป็นประโยคคำถามมันก็จะต้องจับต้องได้เหมือนกัน ก็คือเราจะเปรียบเทียบว่า คำถามตรงนี้ mikä ที่เราถามเนี่ย มันก็คล้ายๆกับ Mika นั่นแหละ Mika ก็คือเป็นผู้ชายจับต้องได้ เพราะนั้น ถ้าเราจำ Mika กับ mikä นี่ก็อาจจะจำได้แม่นขึ้น ก็คือเป็นสิ่งที่จับต้องได้ แล้วเราก็ เวลาถามเราใช้คำว่า mikä ในการถามนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งถ้าเราจะถามคำว่า mitä เนี่ย สิ่งที่เราถามเนี่ย มันจะต้องจับต้องไม่ได้ มันจะเป็นอะไรที่แบบว่า เลื่อนลอย มันจะแบบเป็น abstract นะคะ เป็นสิ่งที่เป็นจินตนาการนะคะ เป็นสิ่งที่นับไม่ได้นะคะ อย่างเช่นพวกน้ำตาล พวกกาแฟนะคะ ส่วนที่จับต้องไม่ได้ก็คืออาจจะ Mitä sinä ajattelet ก็คือคุณคิดอะไรอยู่คำตอบก็อาจจะแบบฟุ้งๆเลื่อลอยๆ ก็คือเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้อยู่ในอากาศนะคะ หรือไม่ถ้าถามด้วย mitä นะคะ ก็ต้องจำให้ได้ว่าในประโยคคำถามนั้นมันจะมี verbi ที่จะต้องตามด้วย partitiivi นะคะ อันนี้ก็ คลิปนี้นะคะก็ หวังว่าเพื่อนๆก็น่าจะ เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้ายังไงเผื่อมีคำถามมีอะไรก็สามารถเขียนถามมาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเจอกันค่ะในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ Moikka.